ตำแหน่งเป็นไงตำแหน่งเป็นไง
เดินหน้ามาอีกสักสิบเมตรครับผู้การ
ครับสิบเมตร
ครับให้เขาปิดน้ำล้างสมอข้างซ้ายเลยครับ
เอาปิดไม่ได้เขาบอกปิดไม่ได้อีกมีปัญหาทำไม
ตะกี้เขามันแล้วมามาเปิดตะกี้ โอเคครับได้สมอตำแหน่งสมอครับ โอ้ย บอกปิดไม่ได้ด้วย โอ้ บันเทิงเลยเอ้า
คุณหมอเอาเส้นมาวางก่อนครับ
ได้ครับขอเข้าเส้นในก่อนครับเขาส่งมาให้สามเส้นเลยครับ โอ้บันเทิงนี่ครับ
ตำแหน่งใกล้เคียงครับ ตำแหน่งใกล้เคียง
เอ้ยถอยถอยไว้ถอยไว้ถอยไว้ โอ้ยหามเอ้ย
หยุดแล้วเนี่ย หยุดแล้วครับหยุดได้หยุดได้
ผู้การครับเขาส่งมาสามเส้นผมรับมาเส้นเดียวเขาไม่ยอมก็จะให้ผมรับสามเส้นครับ
อ่าเส้นเดียวก็เส้นเดียวไปเถอะเส้นเดียวไป
ก็เอาเส้นเดียวเขาไม่ยอมหย่อนให้ผมผมกดไปแล้วเนี่ยผมต้องเข้าใหม่จะให้ผมรับสามเส้นเลยหรือไงเนี่ย
เอาเส้นเดียวสิเอาเส้นเดียวเลยอ่ามันทำไม่ได้หรอก
นั่นแหละสิแล้วมันโวยวายทำไมผมเกี่ยวมาเส้นเดียวมันไม่ยอมปล่อยอ่ะ
มีปัญหาอีก
โอ้ อ่ะ First one One by one.
จะเป็นเส้นแรกของมันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งรับใหม่ คลื่นมันตี เฮ้ยดูเชือกให้พี่หน่อยว่ามันจะล้มว่ะ อ่าคลื่นจะซัด อ่าอ่ะ